สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเหมยลี่อีกแล้วนะคะ กับวันนี้นะคะ วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ของใครหลายๆคนนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ ไปดูผลประกอบการที่น้องเหมยลี่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนดีกว่านะ ก็ฝากติดตามเพจเหมยลี่มีบอลเด็ดด้วยนะคะ เพจ Facebook ของน้องเหมยลี่เองนะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ กับหน้าเฟซที่น้องเหมยลี่ให้ไปนะคะ คู่นี้นะคะ ก็กินเต็มทั้งสูงแรกสูงเต็มเลยนะคะ สูงแรกนะคะ จบเกมไปที่2ลูกนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ จบเกมไปที่2-3นะคะ ก็กินเต็มทั้ง2บินนะคะสำหรับคู่นี้นะ ส่วนทางหน้า YouTube นะคะ ทุกคนสูงแรกนะคะ จบเกมนะคะ อยู่ที่1ลูกนะคะ ก็เจ้านะคะ ส่วนเต็มเกมนะ จบเกมที่1-2นะคะ ก็กินเต็มนะคะ2-1นะคะ ก็กินเต็มนะคะสำหรับคู่นี้นะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดนะคะ ก็อย่าลืมนะ กดติดตามกดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ กับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่7พฤศจิกายน 2564 นะคะ เหมยลี่เอามาฝากกันในกัลโซ่เซเรียอาอิตาลีนะคะ เอามาฝากในคู่เอซีมิลานนะคะ พบกับอินเตอร์มิลานนะคะ คู่นี้นะ แข่งกันในเวลา 02:45 น.นะคะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมนะ ไปดูกันต่อนะคะ กับข้อมูลสถิติย้อนหลังกันดีกว่านะ มาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะคะแข่ง 10 นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ 7 นัดนะ มีเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปที่ 2 นัดนะคะ ทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีอยู่ที่ 7 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะ สำหรับสกอร์สูงแรกของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ กับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ แข่ง 10 นัดหลังนะคะ มีชนะอยู่ที่ 6 นะ เสมออยู่ที่ 3 แล้วก็แพ้อยู่ที่ 1 นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ ก็เหมือนกับทางฝั่งเจ้าบ้านเลยนะคะ มีอยู่ที่ 7 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 3 นัดนะ ไปต่อกันเลยนะคะ กับราคาบอลนะคะ นี่เลยนะ เปิดมานะคะที่เบส365นะคะ คู่นี้นะคะ ราคาเต็มเกมนะคะ ให้มาอยู่ที่ 3 ลูกนะ ไหลลงมาอยู่ที่ 2.75 นะคะ ก็เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เหมยลี่แนะนำนะ รอให้บอลแข่งไปสักพักนะ รอให้ราคาบอลนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ ไหลลงมานะคะ แล้วก็กดสูงแรกที่ราคา 1 ลูกนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดสูงเต็มเกมกันไว้ด้วยนะคะการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงนะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่ได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ พินิจพิจารณากันให้ดีด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ โอ้วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ลิ้นพันกันบ่อยนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับ 2 เว็บที่น้องเหมยลี่เล่นนะคะยูฟ่าโมฟันกับ AMB โมฟันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ไม่มีบัญชีธนาคารมีแต่บัญชี Wallet นะคะ สามารถร่วมสนุกกับเว็บได้แล้วนะคะ สมัครขั้นต่ำเพียง 20 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ สนใจก็ทักทายมาถามได้นะ แล้วก็ฝากนี่ไว้ด้วยนะคะ กลุ่ม VIP นะคะของน้องเหมยลี่นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ใครนะคะที่อยากร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่ม VIP แบบนี้นะคะ มีนำบอลสดนำบาคาร่านะคะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่ไปได้เลยนะคะที่ mly_88 นะจ๊ะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่ติดตามน้องเหมยลี่นะคะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ